อาวุธก็เลือกได้เลยไม่ต้องใช้เงิน
หัวแตก
แต่
โอเคก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming นักเกม Free Fire มา
สวัสดีครับวันนี้จะพามาเล่นโหมดใหม่นะครับ เปิดให้เล่นระหว่างวันที่ 12 มีนาถึง 23 มีนาคมนี้นะครับ Lone Wolf Strike Out อ้าวเข้าไปดูกันเลย Lone Wolf Strike Out
ไม่ใช่อันนี้ได้กดคนเดียวจะไม่ได้กด
มาแล้ว นี่ครับ วิธีการเล่น Lone Wolf Strike Out
โอเคมาดูกันว่าผมจะได้เป็นอะไร ผมได้อยู่ที่4
นี่ครับ รายชื่อผู้เล่น7คนนะครับ7คน
ผมได้แข่งกับใครเดี๋ยวผมดูก่อน
ก็แต่ละคนมี3ดาบนะ
ผมได้แข่งกับอันดับที่1
นี่ ถ้าใครดาบหมดคือแพ้นะมีคนละ3ดาบก็จะวนเจอกันไปเรื่อยๆนะ ใครเหลือดาบคนสุดท้ายชนะใครดาบหมดก่อนแพ้นะคนละ3ดาบอ้าวคู่แรกฟิเตอร์
ได้กับอันดับ1นะผมว่า
เป็นการ 1-1 นะตายแล้วคือเสียดาบเลยนะ
ตายแล้วคือตายเลยนะค่อยๆเล่นไป
7คนครับหาเอาที่1 1คนนี่ใครจะเป็นแชมเปี้ยน
เฮ้ยไม่ได้
ใครจะเสียดาบ ก็มีวงบีบด้วยนะ อาวุธก็เลือกได้เลยไม่ต้องใช้เงิน
หัวแตก
แต่ ชนะ1เกม
ของก็เสียดาบซะปิ้ว
นี่ฝั่งนู้นก็เสียดาบโกโจ้นะโกโจ้
นี่ก็จะมีให้ดูนะว่าใครแข่งนะนี่บนขวามือ นี่ใครที่ชนะก็จะมี
แข่งแล้วก็มารอเพื่อนให้แข่งจบก่อนแล้วก็แข่งต่อ
ขึ้น มีระเบิดมีปลาเล่นด้วยผมดูฝั่งนี้ดีกว่า ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เตอร์ดู map หน่อยดูไปยืนดู map หน่อย map สวยดีนะนี่อ่ะดู map สวยนะ
อันนี้ผมบวกเมื่อกี้นี้นะเฮ้ยเหมือนผมเจอคนบวกกันแล้วคนอยู่ฝั่งนี้นะ
อันนี้เรารอเพื่อนนะ
อ้าวแล้วเหมือน
ตอนนี้เตอร์ขึ้นไปอยู่
ผมจะ อันดับ 3
อันดับ 3ครับฟิลเตอร์ ยังไม่เสียดาบเลยนะ
เอาเจอนี่ผมเจอกับอันดับ2
นี่อันดับ7
โอ้ย อันดับ7มา พร้อมแล้ว อันดับ7เหมือนจะเสียไป1ดาบเลยนะครับ เฮ้ยตัวเดิมไม่น่าตัวเดิม อันนี้ตัวเดิม
ตัวเดิมก็ได้
แต่ครับผมอันนี้ทุกคนตัวเดิมตามเมื่อกี้จำได้ไหมฟื้นมือ
ก็แล้วแต่ระบบว่าจับมาเจอใครนะ
ไปเอาไปอีกครั้งโอ้เล่น
โกโจ้คนเดิมนะเสียไป2ดาบเลย
นี่คนนี้ ผมเดี๋ยวผมดูเอ้ยผมอยากหาคนบวกกันนี่ ฝั่งนี้เขาบวกกันอยู่มีระเบิดในปลาเล่นเลยนะปลาเล่นได้ แต่ปลาผมไม่ตายนะแล้วจังหวะนี้ก็โดนปลาจริงไหมแล้วโอ้โหผู้หญิงผู้ชาย บุยปั๊บ แล้วโอ้โหแล้วโดนผู้หญิงเก็บไปเป็นที่เรียบร้อย อ๋อมันจะแข่งจบมาทุกคนแล้วตอนนี้ ผมก็ขึ้นมาที่อันดับที่หนึ่ง
นี่เตอร์มาอันดับหนึ่งเลยนะเหลือ3ดาบ สังหาร2แพ้0
ผมเจอกันแบบเฮ้ยอันนี้ตัวเดิมอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดิม
มันอยู่อันดับที่7อีกแล้วอ่ะ
กิตตี้นี่มันกิตตี้คนใหม่
เฮ้ยแต่ครั้งนี้ผมชนะเขาคือเขาจะเสียเขาคือเขาจะแพ้เลยนะ เออหัวแตกเขาแตกแล้วคือเขาเหลือดาบท้ายแตก แพ้ไป
หมดดาบอดเล่นนะครับหมดดาบอดเล่นเลยจบแล้วจบเกม
ได้ แต่อยู่วันนี้นี่เขาได้แต่อยู่วันนี้ครั้งนี้
หมดดาบอดเล่นแล้ว
ผมบอกแล้วถ้าแพ้คือต้องยืนแต่บนนี้ อ่ะเดี๋ยวผมดูคนบวกมาก่อน เอาของรูปบวกกันเสร็จตอนไหนเนี่ย มันแค้นใช่ไหมเนี่ย แค้นเหรอ เหมือนแต่บวกกันยังไม่เสร็จเนี่ยเหลือฝั่งนี้
ยังไม่จบเลยคู่หนึ่งโกโจ้
โอ้ยตัวนี้ตัวนั้นนี่ล่ะถ้าตัวนี้แพ้คือผมว่าเขาจบเกมเลยเพราะว่าเขาเหลือด่านสุดท้าย เอาแล้วเขาชนะมาได้ครับโอ้โห นี่ตัวนั้นอ่ะตัวนี้บวกกับผมสองด่านแล้วผมก็ยังอยู่อันดับหนึ่งไหมยังอยู่อันดับหนึ่ง
ดาบ3ดาบเต็มนะครับ ต่อไป
แล้วเหมือนจะเจออันดับสาม
เจออันดับ3สรวิทย์ครับสรวิทย์
เหลือเหมือนเขาเหลือสองด่านนะ
เธอสรวิทย์ตึงหน่อยอันดับ3อันดับ1เจอกับอันดับ3ระเบิดคนละที วงแตกไปเจอระเบิด อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยมันอยู่ข้างบน ผมตำแหน่งมาแล้วคนเพราะว่า วงมันอยู่ข้างล่างนะไม่ได้อยู่ข้างบน
เตอร์บอกรอนิดนึงรอวงบีบมันก็ต้องวิ่ง
ยังไงก็วิ่งอะทุกคนมันไม่มีใครไม่วิ่งหรอกมันมี
เพราะวงมันแรงอยู่นะ วงเนี้ยแรงนะไม่ให้ลงเบาๆ
ผมเคยวงโลกทีละ50เหมือนฟรีๆเฮ้ย
นี่ไง
แตกเหลือหนึ่งดาบแล้วใช่ไหมผมรู้ มันเหลือหนึ่งดาบ เปลวแฟง
สรวิทย์หนึ่งดาบ ฟิลเตอร์ยังอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
เอาใช่อันดับสอง
ฟิลเตอร์ตกมาอันดับสองแล้ว
เหมือนจะมีคนได้คิวเยอะกว่าอ้าวตอนนี้ผมไม่ได้แข่งครับ ตอนนี้ผมได้ดูเขาแข่ง
บายครับบายรอบห้าบายคือยืนรอนะยืนรอเพื่อน
ไประเบิดฝั่งนี้หน่อย นี่แน่ เอาระเบิดเขียวไปแทนพี่ นี่แน่ ปาไปเลยระเบิดเขียว แล้วเฮ้ยคนนั้นเมื่อกี้ผมบวกไปนี่นา คนนั้นนะผมบวกไปตามเมื่อกี้นี้ อ้าวแล้วชนะไปเรียบร้อย คนนั้นเนี่ยทุกคนจำได้ไหมตามเมื่อกี้ผมบวกเขาไปเขาเหลือหนึ่งดาบ คนนี้แล้วเหมือนเหลือ เอาแล้วผมขึ้นมาอันนั้น
เขาแพ้แสดงเมื่อกี้เขาแพ้ อ้าวเตอร์เหลือสามดาบคนเดียวนะ
ผมเลือกอันดับสี่
เจอกับอันดับที่สี่เหมือนเดิมสรวิทย์
ถ้าเขาแพ้คราวนี้ถ้าเขาแพ้คือเขาแพ้เลยนะทุกคน
คนเมื่อกี้
แต่ผมขึ้นเรือสามดาบคนเดียวตอนนี้ เฮ้ย ไอตัวตายเมื่อกี้ตายล่าสุดอะทุกคนตัวนี้แหละผมจำได้ แบบนี้คือผมไม่ค่อยชินนะ เฮ้ยมันวับ มันจะรู้ครับว่าเราอ้อม แบบนี้ผมไม่ค่อยชินอะทุกคน วันนี้แบบมันกว้างมากอะ ผมไม่ค่อยชินอะ ตอนนี้มันเหลือแค่อันเดียวแล้ว แพ้ไปแล้วเขาแพ้ไปแล้วพวกเขาเสียดาบไปแล้ว วู้โหชนะอีกแล้วเว้ย
น็อกเอาท์นะครับหมดดาบอดเล่นเหลือสามคนเท่านั้น
เอา ตอนนี้ผมได้เจอกับอันดับ3นะเหมือนว่าอันดับที่2จะได้ไรบาร์นะ
สามคน
มาเดี๋ยวตบเดี๋ยวผม เฮ้ยตอนนี้หมายไม่ต้องเสียดาบเลยก็ได้นะเนี่ย เพราะเขาเหลือดาบเดียวอันดับ2ก็เหลือดาบเดียว เดี๋ยวเหลือ3ดาบแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ เกมมันก็ตั้งกฎมาให้แล้วไม่ได้ตั้งกฎมาเลยเนี่ย
หมดดาบอดเล่นครับหมดดาบคือจบ
ผมเห็นแล้วคน อุ้ยระวังนะ Desert Eagle อย่างนี้ลากหัวเราแตกเลยนะทุกคน
แมปมันจะกว้างหน่อยนะ
แพ้ไปครั้งครับ ชิว แพ้ไปอันดับสองมาเดี๋ยวผม แพ้ไป สู้เหลือคนสุดท้าย
อ้าวสองคนสุดท้ายครับโกโจ้คนนี้ก็เคยชนะมาแล้วนะ
ไอ้โกโจ้ที่ชื่อคุณนะผมเคยเจอแล้วผม อันนี้ผมว่ามันไม่ต้องเอาปืนเลี้ยไกลไปยิงเลย แบบมันกว้างจริงนะแต่ว่ามันใกล้มากเลย คุณเขาเข้าชาร์จอย่างเดียวครับผู้มันบีบเลยนี่ไงไอ้ตัวนี้ตัวที่มันบวกกับผมสองตาแรกอ่ะ เอ้ยมันอยู่มันเอา ตัวนี้ทุกคนจำได้ไหมมันอยู่กับผมมาถึงตอนเนี้ย เดี๋ยวว่าโดยตลอดมาชนะมาแต่มันแพ้ผมมาสองตา อ้าวปาระเบิดพลาดด้วย มาถึงศัตรูปาระเบิดพลาด แบบนี้ผมเล่นน้อยมากเลยนะจริงๆผมไม่ค่อยเล่น ผมก็เลยไม่ค่อยชินแต่ละแมปมากนะครับ ใครชินแบบไหนก็คอมเมนต์นะครับ
มันมาแล้ว
เฮ้ยเราเลยเขาเรียกไปชิดตัวนี้ยากนะเพราะว่าเขามีแว็กแว็กคู่ ตัวนี้นี่คือผมจำได้ถ้าใครจำได้ก็คือรู้นะว่า มันอยู่กับผมมาสองตาได้แล้วมันแพ้ผม ประมาทไม่ได้ครับ
เวเตอร์เจอตองกวง
แตกไปเดียวโอ้ยยิงใครนะครับ เป็นไงโอ้ชนะไม่เลย แพ้ เย้อยู่สามดาวเหมือนเดิม
ก็แชมป์ไปนะครับฟิลเตอร์สังหาร7ตาย0
ยังไม่ตายสักครั้งบอกเลยแต่มีเหลือสามดาบ วู
บูย่าโชว์ท่าหน่อย
้ บูยาดี เขียนมาด้วย7คิวทำแบบ1889ครับบูย่าอันดับหนึ่ง
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแมปใหม่ Lone of Striker Out ก็พบกันหมดนะ
ใช่แล้วซึ่งเมื่อกี้ผมก็ไม่เสียเลยสักด่านนะครับ
ก็เอาแชมป์นะ7คนใครจะได้แชมป์ก็ถือว่ามันอยู่นะหมดใหม่
ใช่แล้วอยู่ที่การเล่นของเราครับด่านนี้ไม่ต้องโหดก็ได้นะครับ ขอแค่เรารู้จักแบบให้ดีก็พอแล้วก็เล่นได้แล้ว
โอเค ถ้าชอบก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสดเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ